โอ้โหคนเราต้องมีสวดมนต์ก่อนทำอะไรใช่ไหมลูกโอ้ขอพรขอพรโอ้โห
ขอให้ผ่านไปด้วยด้วยดี
ใช่ไหมต้องขอให้ทำปั้นดินญี่ปุ่นให้ผ่านไปได้ด้วยดีใช่ไหมลูก
ใช่ ถ้าคุณต้องไปญี่ปุ่นแล้ว
ค่ะ วันนี้ทอขวัญจะมาทำอะไรลูก
มาทำปั้นดินน้ำมัน
โอ้โหขวัญจะปั้นดินน้ำมันเลยลูก เดี๋ยววันนี้เรามีปั้นดินญี่ปุ่นจะปั้นดินญี่ปุ่นไหม
ใช่
ปั้นดินญี่ปุ่นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ว่ามีอะไรบ้างทีนี้ เรามาแกะถุงนะครับมามีอะไรบ้าง มีอะไรอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้อ๋อกาวกับกรรไกร
โอ้มีกาวมีกรรไกรโอ้มีอะไรพร้อม
มี
โอ้มีถุงมียางวงให้พร้อมด้วยใช่ไหม
ใช่ลูกใช่ไหมคะลูก
ใช่
อ๋อ
แล้วก็มีสีต่างๆมีสีอะไรบ้างไหนบอกพ่อดิ มีสีอะไรบ้างคะ
โอ้มีสีอะไรบ้าง สีอะไรบ้างไหน
ไหนชี้ที่สีอะไรบ้างคะ
สีเงิน
ค่ะ
สีน้ำเงินสีอะไร
สีขาวสี
สีดำ
เหลือง
เออ
แดง
แดง
เอ๊สีแดงด้วย
แล้วนี่ขาดไม่ได้อะไร
มีหมดอันนี้อะไรนี่
อะไรคะ อะไรคะ
หิน
ดินญี่ปุ่น
ดินค่ะลูกไม่ใช่หิน
<laughs>
นี่ไงดินญี่ปุ่นนี่
ค่ะ
โอ้มีมาครบอันนี้ต้องขอบคุณอุปกรณ์จากศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมมข.ครับมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วย
อุปกรณ์
แกะอุปกรณ์จากถุงดูดิหูห่อออกมาให้อย่างดีเลย โอ้โห
มีครบทุกอย่างเลย
มีครบเลยนะนี่
มีนี้กาวกับกรรไกร หนูช่วยแกะด้วยเหรอคะ
โอ้โหขวัญจะแกะเอาขวัญที่จะแกะขวัญจะเอาอะไรมาก่อนลูก
ค่ะอุ้ยนี่ไงสำหรับทำพวงกุญแจ
เอานี่แม่ ได้ออกแบบแล้วทีนี้แม่จะปั้นอะไรนะวันนี้จะปั้นอะไรนะ
ปั้นเป็นลูกแมว
โอ้ปั้นรูปแมวด้วยโอ้โหขวัญจะปั้นแมว
ปั้นแมวแล้วปั้นอะไรอีกคะปั้นส้ม
อันโต
ส้มแล้วก็อะไรอีกนะเอาหัวใจไหม
หัวใจ
ทีนี้เรามาทำอะไรกันก่อนดีผสมสีก่อนนะ
ทำสีก่อน
ค่ะไหนเอาสีมาสิ เอาสีมาให้แม่ เอาสีแดงก่อนเนาะ ทำไมจับง่ายดีจัง ไหนแม่ลองผสมสีแดงก่อนสิ สีแดงให้ผสมแน่ๆแหละเพราะว่าจะทำหัวใจ
จะผสมสีตาย นี่แหละ
เอ๊ะแม่มาซื้อมาดูแม่ผสมสี
มันตายเลย
อุ้ยทำไมสีชมพูสวยจังเลยอ่ะ สีสวยมากเลยเป็นสีชมพู สีไม่ผสม
มาสิ
ทีนี้จะทำสีเขียวละสีเขียวนี่อะไรผสมอะไรลูก
สีเหลืองค่ะ
มา
ไปแม่
มันจะสีไปหมดอ่ะ
จะเพื่อนหนูนะเดี๋ยวรอไป นะ มาพอแล้วค่ะ ทอขวัญคะทอขวัญมาป้ายเอาสีน้ำเงินให้แม่
น้องขวัญมา ไหนสีน้ำเงินทำป้ายสีน้ำเงินให้แม่ดิ
ป้ายสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินให้แม่
เอาป้ายตรงนี้นะแม่เอาป้ายตรงนี้นะคะ
ไปตรงนี้
เอาป้ายอีกแล้วขึ้นมาอีกค่ะ เดี๋ยวดูนะเป็นสีเขียวไหม
โหดูนะมันเป็นสีเขียวไหมอุ้ย
ว้าย
ทำสีน้ำเงินกับสีเหลืองไม่เป็นสีเขียวได้ยังไงเนี่ย
สี
แปลกไหม
แปลกสิ
อุ้ยสวยไหม
มันจะหมดไหมอ่ะมันจะหมดไหม มันหมดแล้วสิ
เอาอีกเอาอีก
มันเล็กอย่างนี้เหรอมันเล็กอย่างนี้
ไหนเราขวัญมาดูแม่มือแม่เปื้อนไหม
โอ๊ยมันเปื้อนลูกมันเปื้อนเปื้อน
เปื้อนสีอะไรคะนี่
ว้ายเปื้อนเปื้อนน้องเปื้อนน้องเปื้อน
เปื้อนสีอะไรคะ มือแม่เปื้อนสีอะไร
สีขาวค่ะ มาให้มันตก
แม่ผสมสีขาวแล้วก็เสร็จครบทุกสีแล้ว
ไป เฮ้ย โอ๊ยเจ็บไม่อยากเจ็บไม่อยาก
ผสมสีออกมาเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จะมาปั้นกันนะครับ
เย้ เย้เย้เย้ เป็นสีเหลืองค่ะ ส้ม
ค่ะ
ส้มสีเหลือง ส้มสีเขียว สีเขียวเป็น
นะคะอันนี้นะคะ อันนี้สีอะไรคะ
สีเขียว สีฟ้าสีน้ำเงินค่ะ สีชมพูสีแดงค่ะ สีเหลืองค่ะสีขาวค่ะสีน้ำเงิน
ไอ้ไม่ใช่สีอะไรคะดูใหม่ดูใหม่
สี
สีอะไรคะ
บ้า
นะคะ
ไม่ขอลูกกับแม่
เดี๋ยวแม่แบ่งให้นะคะ เดี๋ยวแม่แบ่งส้มให้นะ ส้ม
สีส้ม
อ่ะ แบ่งกับแม่
แม่
โอ้ย <laughs> อ่ะดีนี่ปั้นแบบนี้ ปั้นเป็นกลมๆนะ <laughs> กลมไหมเอาสีพื้นได้ไหมพื้นทำพื้นก็ได้นะ ทำส้มให้เป็นกลมๆนะคะกลมไหมส้ม
กลมกลมกลม
กลมเป็นกลม
ไปดู
กลมไหม
ส้มกลม
กลมไหมคะ
กลม เย้
นี่สวยไหม
สวย
สวย
ใบ
ใบไม้เอา
ไม้สีเขียว
ค่ะ
เย้
ปั้นใบไม้ไหม
บ๊ายบาย
ปั้นไหม ใบไม้ ใบไม้มันเป็นเหลี่ยมๆใช่ไหม ใบไม้ แม่ลองเทียบสิ มันใหญ่ไปเลย ประมาณนี้
เดี๋ยว
ใบไม้หนูใหญ่
ใหญ่ไปหรอ
ใช่
โอ้ทรงแม่แบนแล้ว
ทำไมเป็น
ต้องขันกดไง ใบไม้ใหญ่ไปตรงนี้
ยิ้มมัน ยิ้มยำ เรียบเรียบยำ
ไม่ทำค่ะอย่าเพิ่งติดค่ะอย่าเพิ่งติด อันนี้ใหญ่กว่านะเนี่ย
ให้กิน ผักกินผักใบไม้ ไม่ทำให้กิน
ลองวาดรูป วางเข้าๆก่อนกาว
ติดกาวไหมกาว
ใหญ่ไป
ติดกาวไหมกาว
ใหญ่ไปต้องเอาออก
กาวกาวกาวติดกาว
อย่าเพิ่งติดนะเดี๋ยวนะ
กาวกาว จิตดำรุง ต้องให้เป็นดังที่
ทำอะไรลูกทำลูกตานะลูกทำดวงตา
ดูแม่ทำตาอยู่นะ
ติดราชการนะหนู
แค่นี้ก็ได้มั้งเนี่ย
อืมใช่
ขวัญดูแม่จะติดกาวแล้วนะ นี่ นี่ แม่จะติดใบแล้วนะ น้องส้มเรามีใบแล้ว
มีใบมีอะไรอีก
มีก้านค่ะทีนี้ ก้าน
สวยสวยสวย
ส้มแม่สวยไหม
สวยสวยสวย
แม่ ติดกาวที่ตรงนี้นะคะ ติดก้าน
สวย แม่ติดกวาวให้หน่อยค่ะกวาว
ค่ะ
แม่ติดกวาวให้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวแม่ติดตรงนี้เสร็จก่อนนะ ทีนี้ก็มันมาติดตากัน เราต้องติดสีขาวก่อนนะคะ สีขาวก่อน สีขาวก่อน แล้วก็ แป๊บนึงนะคะ นี่ทากาวก่อนตามด้วยสีดำใช่ไหมคะ
ผักมันด้วยนะคะปากอ่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลย นี่ทีนี้ปากนะคะ
นี่ปาก มันยิ้มเลย
เอาปากอันไหนดีเอาปากครึ่งวงกลมเนาะ
ก็คือกลม
เสร็จแล้วค่ะส้มน้องทอขวัญ
อ้าว ในที่สุดเราก็ปั้นกันเสร็จแล้วมีตัวอะไรบ้างไปดูกันเลย
ไหนอันนี้ตัวอะไรบ้างคะ อันนี้ตัวอะไรคะ
รส
ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้เลย
น้ำส้ม
ค่ะ อันนี้เหรอคะ
สับปะรด
ค่ะ อันนี้คะ
หัวใจ
อันนี้คะ
น้ำส้ม
ค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ
แมว
แมว เก่งอะตบมือหน่อยค่ะ
สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทอขวัญทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ